3ราศีดวงมาแรง มีเกณฑ์ก้าวหน้าทำอะไรก็สำเร็จ ราศีกุมภ์ ผู้ที่เกิดวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึง 13 มีนาคม ไม่ค่อยอยู่ติดที่ เน้นทำอะไรนอกลู่นอกทาง ท่องเที่ยว การงานก้าวหน้าไปไกล ได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่ ตัวคุณเองก็มีความกระตือรือร้นมั่นใจมากขึ้น ทำให้มีการปรับเปลี่ยนที่ดี ช่วงนี้ให้เชื่อในสิ่งที่คิดจะประสบความสำเร็จ ราศีมีน ผู้ที่เกิดวันที่ 14 มีนาคม ถึง 12 เมษายน เป็นช่วงที่จะได้รับความรู้จากผู้ใหญ่ ผู้เชี่ยวชาญ ต้องพยายามเอามาปรับใช้ การงานมีแนวโน้มที่จะเหนื่อยมากขึ้น และรับผิดชอบเพิ่ม แต่ความสำเร็จที่รออยู่ก็เป็นสิ่งที่สมควรแลก ช่วงปลายจะได้รับข่าวดีในสิ่งที่คาดหวัง ราศีพฤษภ ผู้ที่เกิดวันที่ 14 พฤษภาคม ถึง 13 มิถุนายน ต้องรู้จักวางตัวและใช้คำพูด เป็นช่วงที่จะต้องพบปะกับผู้ใหญ่ การงานไปได้เร็วและไปได้ไกล มีความก้าวหน้า มีดวงในการขยับขยาย ปรับตำแหน่งหน้าที่สูงขึ้น เป็นช่วงที่คุณจะได้รับการโปรโมท พยายามแสดงออกให้เต็มที่